นี่ไม่ดีครับแบบนี้ไม่ดีเฮ้ยเสียไปสองเกาะแล้วอ่ะ อันแน่อันแน่อันแน่บรึ๊บ
A mouse has been eliminated.
ปึ๊บโช โช โช
The mice have picked up some cheese.
แม่งพูดพูดอย่างดีต้น stream ว่าเราจะไม่เล่นจรวดอันบนนะติด mark เล่นจรวดครับ มันเป็นเช่นนั้นมันเป็นเช่นนั้น ชิว ต่อมือวิชาต่อมือเอาสวย สวยสวย สวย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 
A mouse has been rescued. A mouse has been eliminated.
เรียบร้อย สวยเฉยสวยเฉย เกมผ่าน minimap อะไรอย่างนี้นะ เขาจะไม่เจอ เหตุการณ์แบบเมื่อกี้ครับโอ้โห
The mice have picked up some cheese. The mice have picked up some cheese.
ฮ่าสวัสดี อ้าว ฮะเป็นไปได้ไงวะ บ้า
They've pushed through three wedges of cheese.
โอเคไม่มี item สองทัฟฟี่ดักอยู่ไม่รู้มีอะไรหรือเปล่าอ๋อมีระเบิดสวย
The mice have picked up some cheese.
อ่ะ ทัฟฟี่มาต่อแล้วกันทั้งนั้น สวย <laughs> ซะอย่างนั้นซะอย่างนั้น เย้ยโดนจุกใหญ่เลยโอ้โห เฮ้ย อะไรวะเนี่ย บ้านะสวยเฉยโอ้โหสวยเฉยสวยเฉยสวยเฉย โอเค
A mouse has been rescued.
โอ้สวย <laughs> สวยเฉย บ้าบอที่สุด อะไรวะเนี่ย บ้า <laughs> อะไรวะสวยสวยสวย
A mouse has been rescued.
โอ้ เย้ถ้าฆ่าตัวนี้ได้ก่อนคุ้มครับถ้าฆ่าตัวนี้ได้ก่อนคุ้มเลย ผมยอมผมยอมจ่ายหนึ่งเวลอ่ะขอแค่ได้ฆ่าตัวนี้ก่อนอ่ะโอเคเลย เอาเด้ ทันอ่ะเอ
The mice have picked up some cheese.
อนั่นแน่มันอ๋อสวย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  โอเค โอเค ทุบเออแล้วต่อโอเคสวยเป็ดทำดีเป็ดทำดี โอเค โอเค โอเคสวยสวยสไป thank you โอ้ช่วยได้เยอะเลยโอ้โห thank you สไป very much ครับผมสวยครับ วู้ฮู้ โอ้โหเปิดได้ชีสเพิ่มด้วยเหรอ
The mice have picked up some cheese.
ชุบโอ้โหโอ้โหเกิน
Just clean this room! Darn it!
สวย เดี๋ยวนะ เอาละเอาละเอาละ จ้า เสียดายละ โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย ผมว่าเขาน่าจะมีคนปิงกันอ่ะ ฮึบสวย สวยเรียบร้อยบังคับกองแตกบังคับกองแตกเฮ้ยปิงเหรอ ปิงเหรอปิงเหรอ
A robot mouse is on site.
โอเค เฮ้ย บ้าบอที่สุด บ้าบอที่สุดโดนได้ไงวะ แต่เราก็งงทำไมไม่กินสักทีวะ ไปสามก้อนพอละ ชู Oh no! นี่ไง <laughs> สวยสวย สวยสวยสวย โอเค โอเค ยาย
A mouse has been rescued.
เย้ สวย ยอ สุดจริง เค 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 เคน็อกไปดิไอ้น็อกไปดิ น็อกไปดิไปไปต่อไปต่ออย่ายอมหรอกเลย เฮ้ยจบแล้วจบแล้วโรบินฮูด จบจบแล้วจบแล้วจบแล้วโรบินมันจบแล้วมันจบแล้วไป เอาเดี๋ยวไป
A robot mouse is on site.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าบอ ฮึบฮึบโอ้ย เย้ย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 โอ้ยโอ้โห โอ้โหเล่นยากจริงโอ้จะตายเอาน็อกเลยน็อกเลยน็อกเลย ช่วยไม่ได้ปะ
They've pushed through four wedges of cheese.
ไม่จะตายก็ไม่ตาย
A mouse has been rescued.
เย้ ย สวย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 
A mouse has been rescued.
สว ยโอ้โหเบิ้ลสองเลย โอเค ฮึบชอโอ้โห
A mouse has been rescued.
เฮ้ยพี่หลุดเองเหรอบ้าบอ เฮ้ยบ้าบอที่สุดอะไรวะเนี่ยอ๋อถ้ามีเค้กต้องถือของอืมเออใช่ใช่ใช่ลืมคิดตรงนี้ไป
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ <laughs> เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยมีคนหายตัวมีคนหายตัวอย่าคิดว่าไม่เห็นอย่าคิดว่าไม่เห็นอย่าคิดว่าไม่เห็น
They pushed through a wedge of cheese.
ชุบชอโอ้
A mouse has been rescued.
โอ้โหเกิน ฮึบเย้ย โอ้โหถ้ามีใครรอดักตอนนี้คือตายตายอย่างเดียวตาย ฮึบเรียบร้อยเรียบร้อยพี่โดมประมาทไปแล้ว ย้ายคุณอยา <laughs> สวยสวย
The mice have picked up some cheese.
สวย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  กลับร่างเรากันเลย
The mice have picked a mouse has been rescued.
เย้ย
The mice have picked up some cheese.
งงเว้ย ชักลังเลแล้วล่ะ เอ๊ะเย้นี่ไงล่ะเจอวิชากระบี่ทอมลำยีชีพหน่อยเป็นไง เรียบร้อยน็อกสองจ๋วย โอ้โหตรงนี้ก่อน โอเค มันเป็นแค่แบดเดย์หรอก สวย นี่มาเนะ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  โอเค อ้าว <laughs> สวยงามสวยงาม <laughs> สวยสวยเฉยอะไรวะ <laughs> อยู่ดีก็โยนเกมไม่รู้ หาคนเปิดเซิร์ฟให้ก็พอครับหาคนเปิดเซิร์ฟให้ก็พอผมอะ เรียบร้อย เรียบร้อยสวยงามสวยงาม ยากหน่อยยากหน่อย <laughs> very good อมงั้นเหรอ สวย ประเด็นคือไปล้มอยู่ตรงไหนอ๋อตรงนี้ไง เฮ้ยเสียดายว่ะ
They pushed through a wedge of cheese.
สวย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 คิงเจอรี่ล้มโอ้ ไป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 สวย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 
A mouse has been rescued.
เยี่ยม เยี่ยม โอ้ สวย สวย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  นี้นะครับตำแหน่งของชีสอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายสำหรับผู้เล่นแมวและผู้เล่นหนูเลยนะครับผมผู้เล่นแมวตรงนี้กินยาสุ่มบัฟไปได้ยาหายตัวครับแล้วจังหวะนี้เข้ามาใกล้มากโอ้โห ลงมาเซอร์ไพรส์เจอสามตัวแป้งโยคียังใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนตายต่อหน้ายังไม่ไม่หวั่นเกรงใดๆยังเก็บเค้กต่อไปบ้าไปแล้วนะแป้งโยคีหยุดไม่หย่อนจริงๆครับถือว่าน่าเสียน่าเสียดายจริงเอาจงนี้แจกันฟ้าจากทางนักสืบเจอรี่ช่วยทางด้านคิงเจอรี่ไปได้ครับคิงเจอรี่ตรงนี้กดเกาะแล้ววิ่งหนีไปก่อนแล้วแป้งโยคีตรงนี้ไงไม่นะจังหวะนี้ระเบิดเกราะทอมพีชีพไปตั้งหนึ่ง combo แล้วแป้งโยคีโดน stun ไปแล้วโดนติดซับน็อก เค โอ ไปเลยครับโอ้โห สุดจัดครับระเบิดเกราะพอมพีชีพนะครับผมคนที่ไม่ถือตัวด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถด้วยเป็นคนที่ฉลาดด้วยเป็นคนที่นิสัยน่ารักด้วย แล้วเป็นคนเก่งด้วย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
มีตั้งหลายอย่างให้เรามีโอกาสหลงเสน่ห์โอลาฟนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันโอ้ย นั่น เป็นตรง
Up some cheese.
เมืองสายน้ำนะครับ
The mice have picked up some cheese.
ตรงนี้ผู้เล่นหนูพยายามจะดันชีสไปยกชีสไปเซตทางนั้นเมืองสายน้ำอยู่ครับแล้วก็ยกชีสไปเซตได้ระเบิดควันตรงนี้สวยงามผู้เล่นแมวตามมาครับจังหวะนี้ไม้ตีหนูโบโอ้โหจับเลยบ้าไปแล้วได้ Apple Shower มาเป็นแจ็คพอตไปครับงานนี้เปอร์เซ็นต์เท่านั้นแล้วตรงนี้มาถึงไม้ตีหนูแล้วทำการปราบทางด้านของแองอาลิลลี่ไปได้เลยครับผมไม้ตีหนูแล้วจับหนูที่โดนชุบชีวิตก็บินไปหวานครับ
Bye, have a great time.
Apple Shower ตรงนี้ระวังให้ดีระวังให้ดีโอ้ passive สามสวยงามกำแพงแตกเรียบร้อยแล้วเดินออกไปหนึ่งเดินออกไปสอง จี จี ครับผมว้าวไล่กันต่อจากชั้นบนถึงชั้นล่างและไล่กันไปยาวๆแจกัน ฟ้าจากนักบีเจอ
The mice have picked up some cheese.
รี่ stun ไปอย่างสวยงามแล้วต่อจากโอ้เพียวด้ายนจากการติดทางด้านของสายพานอย่างน่าเสียดายหุ่นยนต์หนูจังหวะนี้มาถูกจังหวะพอดีแล้วนักบีเจอรี่ก็ลำไปอีกหนึ่งทีน็อก เค โอ ไปเลยครับ ว้าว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  แม่ ขัดไปก่อนนะคนอะไรมันจะซวยขนาดนี้วะเนี่ย และตรงนี้ นะครับผมผู้เล่นหนูกำลังดันชีสอยู่ห้องกลางข้างในห้องคุบกันผู้เล่นแมวก็มุดท่อมาจังหวะนี้อยู่กันหัวระวังเฮงจี้เฮงจี้แมวอยู่บนแมวอยู่ข้างบนโอ้
The mice have picked up some cheese.
เรียบร้อยไม่รอดครับผมน่าน่าเสียดายจริงๆ โอ้ บ้าไปแล้วผู้เล่นแมวบ้าไปแล้ว จังหวะนี้สวารอฟสกี้อาศัยจังหวะที่พี่เอลด้าโดนจับแล้วมาในตรงนี้จับดังเต็มไปหมดเลย overtime บอกสวยเลยครับก็สวยเลยครับโอเปลี่ยนไม่รู้จะเล่นตรงไหน
There's
Bye, have a great time.
ไปไป
a crack in the wall.
โอเคครับ ทางด้านของพี่เอลด้าใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็
Stop the mice from escaping.
subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ